ป้าอยู่ไกลทะเนาะบัดทีนี้ สาวลุงลงไปบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องป้าทุกคือขายาวเท่าเราบ่ต้อง
ไม่สวย
อืม ขุดจากโพนนี่ก็สิไปหาอีกแล้วเนาะบ่ต้อง
จ้า
สวัสดีจ้ะพี่น้อง พามาขุดเห็ดอีกแล้วเด้อจ้า เห็ดโคนหลวงจ้า ทางภาคใต้เพิ่นห้องเห็ด โคนเอ้ยเห็ดปวกจ้ะ บ่ต้อมบ่ต้อม
สวัสดีครับ เริ่มขุดกันเลยพี่น้องเสียเวลา ทำที่ยืนก่อน
<laughs> ออกหน้าผาอีกแล้วติ
หลงหน้าผาอีกแล้ว
นี่จ้ะ
อื้อหือ
ลามขึ้นไปฮอดเทิงเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อบ่ต้องถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง ลามฮอดมาถึงเด้อจ้ะ เนี่ย นี่จ้ะ ดอกกำลังงามเลยเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
นี่จ้า คนจ้ะ ออกใส่ได้จ้ะ เติมนึงเลยเนาะบ่ต้อมเนาะ ป้าอยู่ไกลทะเนาะบัดทีนี้ สาวลุงลงไปบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องป้าทุกคือขายาวเท่าเราบ่ต้อม
เบิ่งดอกพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดที่ยืนก็จ้ะพี่น้อง จักพี่น้องประเด็นอยู่บ่อาจจะไกลสักหน่อยนะจ้ะพี่น้อง
เป็นหน้าผามันลงยาก
ดอกเห็ดก็ความงามงามเนาะบ่ต้อมเนาะ
อือหือ มีเครื่องสลุงวะ ดอกไม่สวยเลย
แม้แต่ตะกร้าก็หาที่วางบ่ได้เลยเนาะบ่ต้อม
หาไม่ได้ ชัดเป็นหน้าผากเลยพี่น้อง
ขอว่าเห็ดปวกหัวดำมันสิขุดง่ายกว่าเด้เนาะบ่ต้อม
ขุดง่ายกว่า
อันนี้เราต้องเอาขาเพิ่นนำเนาะ แต่บางคนเพิ่น แต่บางคนเพิ่นก็เอาแต่หัว อื้อหือ
พี่น้องเห็นเปล่าไม่รู้ตอนมาตอมดึง
เห็นนะ แต่ก็อาจสิบ่ชัดปานใดเนาะจ้ะ
นานนะพี่น้องไม่ได้ขุดดิ
<laughs> เติบนึงเลยเนาะ
เติบนึงเนี่ย
อย่าว่านานเมื่อวานนี่ก็ขุดเลยบ่ต้อม
โอ้เออใช่ หน่อยเดียวเองสลุง
<laughs> สิบกว่าดอก ช่วงนี้สาวลุงอาจจะว่างแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่า
บุญเดือนสิบ
รอบนจุดสิบเนาะบ่ต้อมเนาะ
หยุดบุญเดือนสิบ แต่ก็ไม่ได้ออกมาทำบุญนะพี่น้อง ไม่กล้าออกช่วงนี้
แต่ แต่ก็สิซื้อฝากเพิ่นหั่นล่ะ ฝากทำบุญเอาเนาะบ่ต้อม
จ้า
ยังบ่ต้อม บ่วิดเหรอ เจ้ายกสูงพุ่นอะ เอาต่ำๆดิ
ไม่เห็นนะ
บ่เห็นอะไรข่อยซูมกล้องเข้าไป
อืม ก็ต้องไม่อยากให้เห็นนั่นนะเนาะ นี่ นี่ ดอกสวยๆเลย ยืนยากพี่น้อง หาที่วางตะกร้าก่อน
อันนี้สาวสาวลุงยื้ออันนี้ซูมกล้องเขาเอาแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่า ลงบ่ได้เนาะบ่ต้อมเนาะ
ต้องยืนคิดดู ต้องทำที่ยืนก่อนนะพี่น้อง
ขุดจากโพนเนี่ยก็สิไปหาอีกแล้วเนาะบ่ต้อม
จ้า นี่
จักหมานบ่หมานถ้าบ่หมานก็คือสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าแต่ถ้าหมานก็ค่อยได้ถ่ายเบิ่งเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า มีพี่น้องถาม ทำไมต้องอุ้ย เสียดายจัง ทำไมต้องขุดเอาถึงราก ถ้าไม่เอาถึงรากก็ เราก็ไม่รู้จะกินอะไรมันนะสรุง หน่อยเดียวเองเนาะ
แต่ถ้าไอ้นี่หันกินได้ทั้งรากเลยฮะ
นี่กินได้ทั้งรากพี่น้อง
แต่ถ้าบานแหละ รากมันจะเหนียวเนาะบ่ต้อมเนาะ
แต่แบบนี้กำลังกรอบเลยพี่น้อง
กำลังกรอบจานรุ่นนี้ บางคนเพิ่นก็ถามได้บ่ต้อมว่าขุดแล้วออกอีกบ่ออกอยู่จ้ะ แต่สิออกหลายออกหน่อยก็ยังบ้าแล้วเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า แต่ออกชัวร์พี่น้อง ดอกพอดีสวยเนาะสลุง
พอดีสวย
ดอกสวยๆ
บ่ต้องใส่ตะกร้าก่อนบ่
เดี๋ยวเอานี่ก่อน หนูรอยหนูกิน อือหือ
ดังปด ขาบวมนะบ่ต้องเนาะ
ขาอวบ เดี๋ยวไปต้องเอาตะกร้าก่อน ไม่มีที่
วางใส่บัดนี้เจ้าเจ้าสิวางใส่
ไม่มีที่วาง
<laughs> ตั้งกันบน พุดต่อจ้า
อือฮึ
ไม่ยัง
รอย แมงกิน
อ๋อ
รอยหนูกินนะเนี่ย
อันนี้เห็ดโคนหลวงเด้อจ้ะพี่น้องบ่แม่นเห็ดเห็ดผีเบื่อเด้อจ้ะ
เห็ดโคนหลวง
บ่แม่นเห็ดพิษเด้อเนาะบ่ต้อมเนาะ
บ่แม่น ทรง ทรงคล้ายๆกับเห็ดนมแมวเลยแต่ไม่ใช่พี่น้อง ไปเหยียบขึ้นบนต่อ
หืม
ขาสั้นสนุก
บ่
ดินทรายปนดินเหนียว
ข้างบนน่ะอาจจะเป็นดินทรายบ่ต้อม ขาอวบขาใหญ่นั่นน่ะบ่ต้อมเนาะ
ขาใหญ่ขาว สวยๆเลยดอก แต่ก็ต้อง ขึ้นยาก
เฮ็ดปีนี้จักเป็นอะไรเนาะออกกระปิดกระปอยเนาะบ่ต้อม บ่คือปีก่อนเนาะ
ดูขาดิดูสิ
ขาใหญ่ๆ
โอ้ขนาดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง ลึกขาเนาะ
ปีลึก สุดยอดสวยๆ
จ้ะยังมาหมดเดี๋ยวมาต้องไป ใส่ตะกร้าก่อนเนาะ บุง่ายคือเก็บเห็ดละโงกเลยเนาะบ่ต้อง
บ่ง่ายบ่ง่าย
<laughs> ต้องขุดจ้ะ สุดยอดจ้ะพี่น้อง
เห็ดพวกนี้ถ้าใจไม่รักในการหาเนี่ยขุดแต่ละทีพี่น้องเอ้ย ต้องสู้
ขุดแต่ละเทือปันเศร้าให้พ่อเนาะ ปันเศร้านาจ้ะพี่น้อง
แต่เห็ดเยอะ กว่าจะได้ออกมาสักคลิปนึงพี่น้องเอ้ยขุดเป็นชั่วโมงพี่น้อง บางคลิปไหนที่ว่าเหลือยี่สิบกว่านาทีนั้น อันนั้นบ่ต้อมตัดออกเลยนะ ตัดออกเราคิดว่าเอาที่สวยที่สุดเนาะที่ดีที่สุดเนาะสลุง
จ้า
เอาไว้ ถ้าเอาหมดจริงๆพี่น้องเอ้ยแต่ละคลิปเป็นชั่วโมง
เพื่อสิได้เนาะ มาขึ้นมาถึงต่อ
ดอกสวยๆ อืมเสียดายขาเนาะสลุง
อย่ามันไปมาเอาตะพิไป
ถึงก็หอบพี่น้อง
ยังซักพี่เห็นบ่
ครับกี่หิน เสียมเราต้องก็เป็นเสียมที่ทำพิเศษพี่น้อง
เสียมสับปาม
เสียมแท่งปาล์มเราต้องเอามา
เสียมสับปามเสียมแทงปาม
เสียมแท่งปาล์มเราต้องเอามา ตัดแต่งทำเองพี่น้อง เชื่อมเอง ตัดแล้วก็เชื่อมเอาไปเชื่อมที่บ้านเพื่อนเนาะสลุง
จ้า
บ้านเพื่อนบ่ต้อมเปิดร้านซ่อม สวย
มีบ่ อืมบ่ได้ขาซ้ำบ่ตอมเนี่ย
เป็นดินหิน
นี่จ้ะ ขุดยะเยอะยะเนาะ
ยาก
อืมบ่ได้ขาซ้ำบ่ตอม ปวกกินเนาะ
อืมคล้ายนั่น น่าจะถูกปุ๋ยสลุง
เอาใส่ตะกร้ามาเนี่ยเกือบเต็มตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ดอกใหญ่กว่านี้หันเหลือตะกร้าเนาะบ่ตอมเนาะ
จ้า
นี่จ้าพี่น้อง ขาบวบด้วย
ยังไม่หมดเนี่ย
ขาบางใหญ่ยังจ้าพี่น้อง นี่จ้ายังอยู่
ต้องหอบเลยตอนนี้
อันนี้ข้างบนจ้ะ หลายจ้ะ เนาะบ่ตอมเก่งใหญ่เลย เมียถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบ่าวต้อมฟาดตะคุดนั่นน่ะ คุดก่อนนะ <laughs> หอบแล้วปะ
ได้ทำนี่นะลุง
หอบแล้วเนาะ
หอบแล้ว
เมื่อวานนี้หัวอยากดำไม่เนาะบ่ตอมเฮาขุดเนาะ มื้อนี้หัวขาวด้วยจ้ะพี่น้องเนาะบ่ตอม
ไม่เหมือนกัน
แล้วแต่โพนเนาะ
แล้วแต่โพน ดอกสวยๆเลย
พอได้ขาเลยอะ
ไม่เป็นไร พอดี สลุงอยากได้ขามันไม่ได้ขุดง่ายสลุง
อืม
เสียมคมด้วย ดอกสวย
อืม
อวบๆเลย
โคตรนี้ค่ะอ้วบใหญ่ๆแล้วบ่ต้อง
ดันปุ๊ดันปุ๊เลยเนาะสลุง
จ้า อุ้ย
หักซะอีก
จะได้ของแล้วบ่ต้องนะ เอาอะไรก่อน มาหยิบมาใส่บ่ต้องใส่ตะกร้ามาเลย จนเต็มตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้อง ขาสั้นเนาะ
ขาสั้น ไม่ต้องมาขาดอีกแล้วนั่นไง ขาดอีกจนได้
ปานคนให้แล้วก็ตอนนี้ไป
พ้นดินเลย อะ สลุง
<laughs> ปนดินบ่
ขาสั้น อืม
ดึงบ่ได้กรอบขนาดบ่ต้อมเอ้ย โคตรเลย โคตรเสียดาย
อือหือ
เกิดห้องน้ำน้ำเกิดห้องน้ำหนทางนะบ่ต้อง ยังบ่หลายเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เราเจ็ดไปดอกเนาะบ่ต้องเนาะ ยังยาน้ำกระเด็นใส่บ่
ฟังเสียงขุดดิพี่น้องปุ้ง ปุ้งปุ้งเลยพี่น้อง
อื
อืม
อหักบัด ขาสั่นๆแล้วอ้วกเลยตัวนี้ พอบ่ได้หมดน้ำบ่ต้มเนาะ เกิดเฮานำน้ำ
แข็ง อืม ดอกสวยด้วย โหโดนไปพี่น้อง ขาลากปาล์ม ปกติจะออกลายเนาะสลุงเนาะ
จ้า ออกแต่ละโพนตะกายใหญ่ๆก็ยังเนาะโอตอม
ปีนี้ดินฟ้าอากาศมันเปลี่ยนแปลงพี่น้อง อืม อืม ดังปวกหล่น ดอกสุดท้ายแล้วพี่น้อง ชอบมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดกันได้ขออภัยพี่น้อง นี่ สรุปผลงาน
ลนตะกร้าอีกแล้วจ้ะ
ของวันนี้พี่น้อง นี่
ดอกสวยๆเนาะบ่ต้อมเนาะ
นี่ดอกสวยๆกันเลย
นี่จ้ะ ไปเมื่อเฮาก็ได้
ไปครับวันนี้บ่าวต้อมสาวลุงขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าอย่าลืมกด กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจบ่าวต้อมสาวลุงเลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
ลิ้นพันกันเลยพี่น้อง เหนื่อย หอบเลยพี่น้องนานๆได้ขุด
<laughs>